สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จ๋าจะมารีวิวที่คาดผมให้ณัชชารีวิวเพราะว่าแม่จ๋าเพิ่งสั่งที่คาดผมมา
ตาตาเตะตาตาเตะตาตาเตะตาตา
ใช่ ถึงทำน้อยทำ เดี๋ยวแม่จ๋าทำน้อยว่าสวยไหมแม่จ๋าติดสวยมากไหม
ชื่อ ชื่อหมา
มากยังไง
บ๊ายบาย
อ้าวเดี๋ยวตายังรีวิวไม่เสร็จที <laughs> มารีวิวให้แม่จ๋าน้อยว่ามันทำอะไรได้บ้าง
มาหลอดนะบุญนะ
มันร้องได้ด้วยเหรอคะร้องเป็นบือมันทำเป็นบือ ไหน
แม่
ไหนแม่ทำผมอยู่นี่แม่ทำผมอยู่ ไหนมันดังไหมล่ะ
แกะมือ
เอาเก็ดมือเลย ไหนแม่ได้ที่ แม่ได้ที่
แม่ฮาปิ
มันต้องมีปันพือ ไหนนะฮะ นี่ไง
ว่าเดี๋ยวนี้
อะไรนะ
ว่าดิ
บอกแล้วไงเหรอ ว่ามันดังใช่ไหม
เมื่อไหร่ชอบถูเลย
ถึงไหนมาแม่ทำน้อยมันดังปันพือมันดังปันพือ
ตับตา
ไหนดังยังไงนะ
แบบนี้ตาตาแบบนี้
อ๋อกราบกราบโอเคบายบายแม่จ๋าก่อนเร็ว
บ๊ายบา ย
นายบายบายสวัสดีค่ะ